สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะ โดยจะเป็นการทำนายช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 มกราคม 2565 นะ โดยจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะครับ โอเคเราก็เริ่มมาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะ หน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ มันจะมีอุปสรรคปัญหาติดขัด ให้คุณต้องต่อสู้ฟันฝ่ากับมันไปบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ยาก หรือว่ามันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขกับมันก็ตามอ่ะ รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องที่ต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงาน ที่คุณไม่ชอบใจก็ได้นะครับ แต่ก็ยังดีว่าในช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสามารถผ่านลุล่วงไปในทางที่ดีได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คุณได้เปลี่ยนผ่านได้จบจากสิ่งเก่าๆไปนะ เลยทำให้รายรับรายได้ของคุณมันสะดุดไปบ้างอ่ะ คุณก็เลยต้องมาคิดวางแผน เพื่อหาแหล่งรายได้ใหม่ๆมาทดแทน ไม่ให้เรื่องการเงินของคุณมันขาดช่วงไปนะ แต่ดูเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยก็ได้มีการคิดวางแผนเตรียมพร้อมกับสิ่งเหล่านั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วในเรื่องความรักเนี่ยเรื่องราวความรักใคร่ความหลงใหลที่มีมากเกินไปอ่ะมันจะสร้างปัญหาความไม่พอใจให้กับตัวอีกฝ่าย หรือเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตกันได้นะครับ ถ้าจะรักกันเนี่ยก็ต้องดูความพอดีแล้วก็ดูความเหมาะสมเอาไว้ด้วยนะ ส่วนคนโสดก็จะมีเรื่องให้ต้องปวดหัวเหนื่อยใจกับเรื่องราวความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ระดับหนึ่งเลยนะ หน้าไพ่คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณอ่ะมันก็ยังสามารถเดินหน้าไปได้ด้วยความสงบเรียบร้อยที่ดี จากการดูแลเอาใจใส่ของตัวคุณเองหรือไม่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่นะครับ ซึ่งคุณกับผู้ร่วมงานเนี่ยต่างก็มีความสามัคคีกลมเกลียว มองเป้าหมายทางการงานไปในทางเดียวกัน ไม่มีความขัดแย้งอะไรกันนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็จะเริ่มมีความจริงจังในการคิดวางแผนทำสิ่งต่างๆ เพื่อรักษาผลประโยชน์หรือสถานะทางการเงินที่ดีของคุณเอาไว้นะครับ โดยอาจจะต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็ต้องระวังอย่าไปลงทุน หรือทำธุรกรรมทางการเงินกับสิ่งที่ไม่ชัดเจนโปร่งใส โดยที่คุณก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจกับมันมากเพียงพอนะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยคุณกับคนรักก็ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีกันอยู่เสมอนะครับ โดยอาจจะมีการเดินทาง พากันไปท่องเที่ยว หรือไปปาร์ตี้เข้าสังคมก็ยังมีความสุขกันนะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักจากการเดินทางท่องเที่ยว หรือจากการเข้าสังคมในช่วงนี้กันด้วยนะครับ หน้าไพ่คนวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันอาจจะดูหนักเหนื่อย ที่คุณต้องมีความอดทนต่อสู้กับมันอยู่บ้างนะ หรือไม่ก็เป็นการดำเนินงานแบบลับๆที่คุณไม่สามารถเปิดเผย บอกให้คนภายนอกรู้ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนก็ตามอ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยจากที่เคยมีความติดขัด ต้องคอยควบคุมค่าใช้จ่าย คอยระวังรัดเข็มขัดมาก่อนเนี่ย มันก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ซึ่งคุณก็จะเห็นช่องทางและการพัฒนาทางด้านการเงินของคุณได้นะครับ แล้วในเรื่องความรักอ่ะ คุณจะเริ่มมีความอ่อนข้อ ยอมถอยจากเรื่องราวความรักที่ไม่ลงตัว หรือความยึดมั่นบางอย่าง ที่มันไม่ส่งผลดีกับเรื่องความรัก แต่ว่าคุณก็ฝืนทำกับมันมาโดยตลอดนะครับ ในตอนนี้ คุณจะเลือกทำสิ่งที่มันดีกับตัวคุณเอง อย่างเช่นการเดินออกจากความรักที่มีปัญหา หรือยอมผ่อนปลนกับความคิดความยึดมั่นที่เคยมี ที่มันจะสร้างปัญหาระหว่างกันนะแล้วก็หันไปคืนดีกับคู่ของคุณก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะความเด็ดขาดและก็ความเอาจริงเอาจังที่จะทุ่มเทในงานที่ทำรวมไปถึงการควบคุมมาตรฐานไม่ปล่อยผ่านกับข้อผิดพลาดในงานของคุณเนี่ยมันจะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะหรือคุณอาจจะได้รับชัยชนะจากงานที่ต้องมีการสอบแข่งขันกันก็ได้ด้วยนะครับ แล้วเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะต้องมีการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ใจร้อนเร่งรีบตัดสินใจในการใช้เงินมากเกินไปนะครับและถ้าจะมีการติดต่อดำเนินการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้คุณก็ต้องมีความตื่นตัวจริงจังไม่ควรอ่อนข้อหรือว่ายอมปล่อยผ่านกับรายละเอียดบางอย่างที่มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาข้อผิดพลาดมีความเสียหายทางการเงินเกิดขึ้นมาได้นะแล้วในเรื่องความรักคุณจะต้องใช้ความอดทนยอมเสียสละกับความต้องการส่วนตัวบางอย่างเพื่อที่จะได้รักษาความมั่นคงในความสัมพันธ์เอาไว้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรื่องราวการเงินแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตมันจะมีความสำคัญมากกว่าเรื่องความรักนะ หน้าไพ่คนพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันก็จะสามารถเดินหน้าไปได้เรื่อยๆแบบสบายๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรที่เด่นๆเกิดขึ้นมานะครับซึ่งคุณก็ทำงานของคุณไปแบบเงียบๆสมถะมีความเรียบร้อยที่ดีอยู่นะและยิ่งถ้าเป็นงานที่คุณรักแล้วก็มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ลงตัวกับชีวิตของคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับแถมอาจจะเจอเรื่องราวความรักเกิดขึ้นจากงานที่ทำอยู่ก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องรอคอยการช่วยเหลือหรือจังหวะโอกาสทางการเงินที่ดีที่จะมีใครบางคนหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญอยู่นะคุณจึงต้องมีความจริงจังจะมาทำอะไรเป็นแบบเล่นๆหรืออาศัยความสนิทสนมส่วนตัวมาช่วยหนุนให้เรื่องราวการเงินเหล่านี้มันง่ายขึ้นนะก็คงจะค่อนข้างยากไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องความรักเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะวางตัวนิ่งๆหรือแสดงความมั่นคงในตัวเองอยู่แค่ไหนก็ตามแต่จริงๆแล้วในใจของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะว้าวุ่นมีสิ่งที่ต้องวุ่นวายจัดการกับความรู้สึกและการกระทำการวางตัวต่างๆอยู่มากพอสมควรเลยนะ ส่วนคนโสดก็จะพบกับความรักที่ไม่สามารถแสดงออกหรือไม่มีเวลาที่จะไปทุ่มเทเดินหน้ากับมันก็ได้นะ หน้าไพ่คุณวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะหากคุณพบเจอปัญหาติดขัดอะไรจากงานที่ทำอยู่เนี่ยคุณก็จะได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือที่ดีเข้ามาได้อยู่นะครับหรือบางท่านอาจจะได้รับการโปรโมทให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นแม้จะต้องรับผิดชอบทำอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมแต่คุณก็รู้สึกถึงสิ่งดีๆที่มันจะส่งผลตอบแทนย้อนกลับมาสู่ตัวคุณได้อยู่นะครับแล้วเรื่องการเงินเนี่ยสำหรับท่านที่มีการติดต่อลงทุนทำอะไรร่วมกับผู้อื่นที่ต้องมีการทำข้อตกลงหรือว่ามีการเซ็นสัญญาในช่วงนี้คุณจำเป็นที่ต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องต่างๆให้ชัดเจนเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งภาพรวมมันก็ถือว่ายังสามารถเดินหน้าไปในทางที่ดีได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอยากจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรในภายหลังเนี่ยหลังจากที่ทำข้อตกลงไปแล้วมันก็อาจจะสร้างปัญหาความยุ่งยากตามมาได้ แล้วในเรื่องความรักเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับแม้จะไม่หวานชื่นกันมากแต่คุณก็ยังมีความรักใคร่ที่ดีที่มั่นคงและมีการดูแลช่วยเหลือเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีอยู่นะ ส่วนคนโสดเนี่ยจะพบรักจากการเดินทางหรือคนจากทางไกลนะซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่สูงอายุมีความภูมิฐานโดยจะสามารถให้ความช่วยเหลือแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคุณได้นะครับ หน้าไพ่คุณวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณอาจจะต้องมารู้สึกอึดอัดลำบากใจจากกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ๆทางการงานที่คุณรู้สึกว่าเหมือนโดนเอาเปรียบหรือต้องไปทำกับสิ่งที่คุณไม่อยากทำในช่วงนี้นะครับมันจึงทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขในงานที่ทำถึงแม้ว่างานนี้จะยังมีความมั่นคงแล้วก็สามารถเดินหน้าไปในทางที่ดีได้อยู่นะส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คุณต้องรัดเข็มขัดและควบคุมค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาทางการเงินอยู่แล้วก็ตามนะแต่คุณก็มีแนวโน้มว่าจะเสียเงินใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือได้รับผลตอบแทนที่มันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณพิจารณาดูแล้วมันมีความเหมาะสมแล้วก็มีความจำเป็นจริงๆอ่ะคุณก็สามารถดำเนินการทำสิ่งต่างๆทางการเงินต่อไปได้เลยนะ และในเรื่องความรักเนี่ยหากเคยมีปัญหาอะไรมาก่อนแล้วคุณลุกมาแก้ไขทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นความรักที่ดีขึ้นเนี่ยคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นมานะครับ แต่ถ้าหากว่าความรักเนี่ยมันต้องจบกันไปจริงๆแล้วล่ะก็นะมันก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรืองานใหม่ๆที่คุณจะไปทุ่มเททำกับมันนะส่วนคนโสดอ่ะก็จะไปพบรักกับคนที่ผิดหวังเสียใจอกหักมาก่อนนะหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละที่ไปพบเป้าหมายทางความรักใหม่ๆหลังจากที่เคยผิดหวังเสียใจมานะครับ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ